พร้อมนะครับ จะขออนุญาตเริ่มครับสวัสดีครับ ครับพบกับการแถลงข่าวประจำวันพุธที่ 20 ตุลาคมวันนี้นะครับก็คงเหมือนเดิมนะครับมีการประกาศเชิญชวนให้ รวมตัวกันนะครับจัดทำกิจกรรมทางการเมืองนะครับแล้วก็มีการรวมตัวกันนะฮะใน 3 พื้นที่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับสำหรับ การรวมตัวกันเมื่อวานนี้นะครับในหลายกลุ่มนะครับที่จัดทำกิจกรรมทางการเมืองนั้นไม่ได้รับเหตุไม่ได้รับรายงานนะครับการก่อเหตุความไม่สงบเรียบร้อยแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าอย่างน้อย ทางเจ้าที่ตำรวจนั้นได้มีการดำเนินการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับค้างเก่าได้1รายนะครับโดยเป็นการจับกุมนะครับตามที่ปรากฏว่ามีการ ดำเนินการนะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองนะครับแล้วก็ร่วมก่อเหตุที่ผ่านมานะครับสำหรับรายละเอียดนั้นจะขออนุญาตให้ทางท่านพลตรีจิรสันต์แก้วสังเอกนะครับในฐานะโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เรียนให้สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนได้รับทราบในรายละเอียดครับขอบคุณครับ
ครับ พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน กองบัญชาการตำรวจนครบาล ขอเรียนให้ทราบถึงสถานการณ์ และการปฏิบัติเกี่ยวกับการชุมนุมในเขตกรุงเทพมหานคร ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2564 ดังนี้ครับ ในประการแรก สถานการณ์เกี่ยวกับการชุมนุม จากข้อมูลด้านการข่าวในวันนี้ อาจจะมีการนัดชุมนุม ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จำนวน 3 จุดด้วยกัน จุดแรกครับจะเป็นกลุ่มศิลปินเพลงเพื่อราษฎร ซึ่งจะทำการชุมนุม ที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ โดยเริ่มชุมนุมในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยกลุ่มนี้ไม่น่าจะเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นแต่อย่างใด จุดที่ 2 ครับเป็นกลุ่มพลเมืองโต้กลับ ซึ่งจะนัดชุมนุมที่เดิมครับบริเวณ หน้าศาลฎีกาในเวลาประมาณ 17 นาฬิกา 30 นาที และกลุ่มนี้ก็ไม่น่าจะเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นแต่อย่างใด จุดที่ 3 ครับเป็นกรณีของกลุ่มทะลุแก๊สและเสือหมอบแมวเซา ซึ่งจะนัดชุมนุมที่บริเวณ แยกใต้ด่วนดินแดง และอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยเริ่มในเวลา 17 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา ซึ่งกลุ่มนี้คาดว่าอาจจะมีการก่อความไม่สงบ และอาจจะมีการเคลื่อนที่ไปยังจุดอื่นบริเวณโดยรอบจุดดังกล่าว ในประการที่ 2 การปฏิบัติการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ในการดำเนินการนั้น ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้จัดเตรียมกำลังพล และยุทโธปกรณ์เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ตลอดจนได้มอบหมายให้ ผู้รับผิดชอบแต่ละพื้นที่เพื่อดำเนินการ ตามคำสั่งไว้เรียบร้อยแล้ว โดยเน้นย้ำให้ปฏิบัติภายใต้กรอบของกฎหมาย เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด สำหรับการปฏิบัติการในการรักษาความปลอดภัยการชุมนุม ในวันที่ 19 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมานั้น ซึ่งมีการนัดชุมนุม ถึง 6 กลุ่ม อย่างไรก็ตาม การรวมชุมนุมของกลุ่มสภาผู้ค้าสลาก กลุ่มเครือข่ายแรงงาน กลุ่มสหพันธ์การขนส่งทางบก ซึ่งตรงนี้ จัดกิจกรรมในรูป ของคาร์ม็อบ และกลุ่มพลเมืองโต้กลับตลอดจนศิลปินเพลงเพื่อราษฎร ทั้ง 5 กลุ่มนี้ ได้ทำการชุมนุมเป็นไปด้วยความสงบไม่มีเหตุวุ่นวายแต่อย่างใด สำหรับกลุ่มสุดท้ายกรณีของกลุ่มทะลุแก๊ส เมื่อวานนั้น ไม่พบมีการ รวมตัวกันแต่อย่างไร ในส่วนของเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้มีมาตรการการปฏิบัติในเชิงรุก ตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็สามารถที่จะติดตามจับกุม ผู้ต้องหาในคดีเก่า ได้1ราย และ ในเร็วๆนี้ครับจะติดตามจับกุม ผู้ต้องหา ในที่ร่วมทำการชุมนุมบริเวณแยกใต้ด่วนดินแดง เพิ่มเติมอีกจำนวน หลายราย เพราะฉะนั้นตรงนี้ แจ้งเรียนยืนยันต่อพี่น้องประชาชนและสังคมให้ได้รับทราบว่าการดำเนินการภายใต้นโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั้น เราดำเนินการต่อเนื่องครับ กรณีมีการติดตามจับกุมทั้งความผิดซึ่งหน้า มีการติดตามรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ และติดตามจับกุม ผู้ต้องหาที่เข้ามาร่วมมั่วสุม